สาธุ หลวงตาบุญชื่นธุดงค์เท้าเปล่า สามพันสี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ พระธุดงค์สายป่าอายุ เจ็ดสิบสาม ปี เตรียมเดินเท้าเปล่าจาริกธุดงค์แสวงบุญจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปบ้านเกิดที่จังหวัดนครพนม รวมระยะทาง สามพันสี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร เป็นระยะเวลา ห้า เดือนหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ อายุ เจ็ดสิบสาม ปี ซึ่งเป็นพระธุดงค์สายป่า แห่งที่พักสงฆ์หลวงตาบุญชื่น ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม และเป็นที่เคารพของสาธุชนทั่วประเทศ ได้เดินทางมาจำวัดที่วัดมหันตะมังคลาราม เพื่อเตรียมเดินทางจาริกธุดงค์แสวงบุญเท้าเปล่าอีกครั้ง ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเริ่มต้นจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ไปยังจังหวัดนครพนมบ้านเกิด รวมระยะทาง สามพันสี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร โดยในทุกๆปีหลังออกพรรษา หลวงตาบุญชื่นจะออกเดินธุดงค์เท้าเปล่า เพื่อต้องการให้สาธุชนรู้จักการให้ทาน ล่าสุดเมื่อปลายปีที่แล้ว ก็เดินธุดงค์เท้าเปล่าจากจังหวัดภูเก็ตไปยังจังหวัดนครพนม ระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร หลังจากที่เดินทางมาถึงวัดมหันตมังคลาราม อำเภอหาดใหญ่ ได้มีสาธุชนทั้งหลายรวมถึงนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา และบรรดาญาติโยมมากราบสักการะด้วยความเลื่อมใสศรัทธา เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งหลวงตาบุญชื่นมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส จากนั้นได้สวดมนต์ทำวัดเจน โดยหลวงตาบุญชื่นให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าจะเริ่มออกเดินธุดงค์ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเส้นทางที่กำหนด ซึ่งสาธุชนสามารถมากราบไหว้ถวายของได้ และแม้ว่าช่วงนี้ฝนจะตกก็ไม่กลัวฝน ฝนยิ่งตกยิ่งชอบ สำหรับการเดินจาริกธุดงค์แสวงบุญในปีนี้ นายโกศลเหมพลชม หนึ่งในลูกศิษย์ที่ร่วมติดตามเปิดเผยว่า หลวงตาบุญชื่นจะออกเดินทางจากวัดมหันตมังคลาราม หรือวัดหาดใหญ่ใน อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ถึงจังหวัดนครพนม ระยะทาง สามพันสี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร เป็นระยะเวลา ห้า เดือน โดยเส้นทางคร่าวๆ คือเริ่มที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เลาะตะเข็บชายแดนจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครพนมแผ่นดินเกิด ตลอดเส้นทาง หลวงตาบุญชื่นจะไม่รับปัจจัยใดๆทั้งสิ้น ตั้งมั่นจาริกธรรม บำเพ็ญเพียรปฏิบัติธุดงควัตร ตามรอยหลวงปู่มั่น ไม่ขอขึ้นรถ ไม่ต้องช่วยขนสัมภาระ ขอรับถวายเพียงน้ำเปล่าเท่านั้น เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับญาติโยม ตามเส้นทางที่เดินธุดงค์ผ่าน ตามเจตนาที่ต้องการ ให้ทุกคนรู้จักการให้ทานสำหรับประวัติหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ อายุ เจ็ดสิบสาม ปี พื้นเพเดิมอยู่บ้านเสาเล้า อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม อดีตทหารผ่านศึกเวียดนาม กองพลเสือดำ ปี สองพัน ห้าร้อยสิบสอง สังกัดกองพันทหารปืนใหญ่จังหวัดอุดรธานี ที่ผ่านการฝึกรบพิเศษ และเคยมีชีวิตครอบครัวมาก่อน หลังจากนั้นได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บุรพาจารย์ สายพระป่าในประเทศไทย และได้อุปสมบทเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อหาสัจธรรมของชีวิตในช่วงบั้นปลายชีวิตต่อไปขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เดลินิวส์ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ